สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ มาถึง EP สุดท้ายนะครับ ของกิจกรรมนี้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตอนนี้นะครับ 445 ใบนะครับ ผมเอาแค่ 450 ใบนั่นแหละนะครับ เอาแค่ม้าดำพอแล้วนะฮะ ที่เหลือก็คงจะไม่ตามหาแล้ว บัตรทองนะครับ มันหมดเวลาแล้วด้วยแหละนะฮะ มา 5 ใบสุดท้ายของผม อุตส่าห์หามา มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆก็10 ใบแหละ เพราะว่ามันได้ตรงนั้นอีก10อีก5ใบเนาะ ก็ไม่รู้ว่าดวงเป็นไงเหมือนกันนะครับ เปิดไปให้หมดเลย มาดูว่าจะมีดวงไหม นี่ก็เปิดมาเยอะแล้วนะ มันจะไม่มีแบบโอกาสได้เลยเหรอ บัตรทองเนี่ย คนอื่นเขาได้กัน200 300 ผมนี่ปาไป400จะ500แล้ว หรือจะต้องรอให้แบบ500ก่อนแล้วค่อยได้ <laughs> เอาให้ 100% ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือจะแบบ ลูกหมูตัวที่3อะไรอย่างงี้หรือเปล่า สุดท้ายแล้วนะเนี่ย ใบสุดท้ายแล้วนะครับ หมดตัว มับ ปิ้ง นั่นเป็นไง ได้ม้าดำมานะครับ 80% ทุกคน 80% ดู มันอะไรขนาดนั้น จัดไปอีก5ใบต่อไป เอาให้สุด เรายังสนุกได้ต่อนะครับ เปิดใบเดียวนี้มันจะมีสิทธิ์ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่โอกาสมันก็ยากอยู่เพราะว่าเรทมันหมดแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะหาเปิดหาของเนี่ย มันก็ต้องเรทนี้แหละ เอาจริง มันก็ต้องแบบโอกาสแบบนี้แหละ ไม่นั้นก็คืออย่างอื่นมันก็คือยากแล้วอะจะรอเรทหน้ามันก็ยากแล้ว SR ผมจะได้ครบด้วย
オイラがいないとダメなんだろ。
โอ้โห ดูดิ ใบสุดท้ายนะครับ ปุ้ม ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้กันหน่อย ผมเหมือนจะมีหยกอยู่ในกิวนิดหน่อยนะ ถึงปะ ถึง10ปะ 13 <laughs> เอาให้สุด เอาให้สุดคน ใบสุดท้าย มาผสมอาหารไว้ก่อน งะ ผมจะปั้นฮิกังมาเล่นแทนแล้วเนี่ย จริงๆ ไม่ได้อาทีนะครับ เกลือให้สุดเลย นะครับ มาดูฮิกังกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
盛りの花も。
ในที่สุดผมก็5ลูก <laughs> ลูกสุดท้ายของผม ลูกรักจัดไป เต็ม เต็มนะครับ 5แล้วดิ <laughs> เดี๋ยวดูดิได้ skill อะไรมา skill นี้ speed by 50% for 1 turn หลังจาก use ใช้ skill อ๋อ จะได้ speed เพิ่มขึ้น อุ้ยก็ถือว่าดีอยู่นะ ได้เศษมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวที่เหลือค่อยไปเล่น ประมาณนี้นะครับ มาแชร์ความเกลือให้ทุกคนได้ดูนะครับ รู้สึกไงบ้างทุกคน 450 ใบไม่ได้บัตรทองเลยเนี่ย ผมนี่ดวงไม่ดีเลยเนาะนะครับ แต่ก็เรทมันก็จะหมดแล้วแหละ ก็คือไม่มีอะไรจะต้องลงแล้ว นะครับ ลากันด้วยความเกลือนะครับ ฝันดีทุกคน สวัสดีครับ